ต่อมาเป็นฉากที่อามานเขากลับจากโรงพยาบาลครับก็คือนั่งรถแท็กซี่แล้วก็เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยตาเขาเนี่ยเขาเริ่มมองเห็นชัดขึ้นแล้วนะซีนนี้ก็เป็นซีนหนึ่งที่เขาเริ่มเห็นอะไรแปลกๆคือตอนแรกก็ยิ้มยิ้มอยู่ใช่ป่ะแต่พอเห็นสิ่งผิดปกติเขาเริ่มแบบเฮ้ยมันคืออะไรวะซึ่งสิ่งที่เขาเห็นคือมีผู้ชายคนหนึ่งอะยืนอยู่กลางถนนครับแล้วรถก็ค่อยๆเคลื่อนผ่านแล้วเขาก็ยืนนิ่งๆอะแล้วพออามานมองย้อนกลับไปอะเขาก็ยังยืนเฉยๆกลางถนนซึ่งไม่ต้องเป็นคนที่เพิ่งเห็นโลกนี้ครั้งแรกหรอกไม่ว่าใครก็จะรู้สึกแปลกกับซีนนี้อยู่ดีว่าผู้ชายปกติ หรือว่าคนปกติเขาไม่ยืนกันตรงนี้หรอกมันต้องมีอะไรแน่นอนหรือว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่คนแล้วอ่ะแล้วก็ถ้าเราสังเกตดีครับซีนนี้เขาจะเอียงกล้องด้วยนะเนี่ยดูดิเอียงเห็นไหมดูเส้นถนนนะนี่เส้นถนนเอียงเห็นปะแล้วก็ตึกเอียงเห็นปะตึกไม่ได้ตั้งตรงรวมถึงป้ายต่างๆเสาต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรตั้งตรงเลยมันเอียง ไอ้ความที่มุมกล้องมันเอียงอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่โลกมนุษย์อ่ะสิ่งที่อามานเห็นนะตรงเนี้ยมันมีความทับซ้อนของโลกปัจจุบันกับอีกมิติหนึ่งที่มันทับซ้อนอยู่ที่ตาของเขาเห็นนั่นเอง